ถ้าคุณต้องการใช้เตียงไฟฟ้า แต่ไม่อยากนอนเตียงที่ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่โรงพยาบาล เราช่วยคุณได้ค่ะ ด้วยเตียงผู้ป่วยปรับไฟฟ้านำเข้าจากฝรั่งเศส รุ่น Floor V โฟร์ ที่จะทำให้บรรยากาศของการดูแลรักษาแตกต่างไปจากเดิมค่ะ เตียงควบคุมการทำงานด้วย hand switch ที่มีปุ่มกดใหญ่ชัดเจน และแผงควบคุมที่ฝังติดอยู่กับแผ่นปิดปลายเตียง สามารถปรับท่าทางของเตียง เพื่ออำนวยความสะดวกด้วยไฟฟ้าได้ถึง หก ท่า ท่าพนักพิงหลัง ท่าชันเข่า พนักพิงหลังพร้อมชันเข่า ปรับท่าสูงต่ำ ท่าเท้าต่ำหัวสูง และท่าหัวต่ำเท้าสูง และฟีเจอร์ใหม่ของเตียงปรับไฟฟ้ารุ่น Floor V โฟร์ คือสามารถควบคุมการปรับท่าผ่านโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วยค่ะ โดยเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน ผ่านทาง App Store Play Store หลังจากนั้นเปิดใช้งานบลูทูธที่รีโมทและเชื่อมต่อสัญญาณที่แอปพลิเคชัน แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ ราวข้างเตียงแบบเต็มเตียงแบ่งเป็น สอง ตอน สูงถึง สี่สิบสอง เซนติเมตร ปรับได้หลายระดับ สามารถช่วยพยุงตัวเคลื่อนย้ายตัว หรือลุกขึ้นยืนได้ ปรับเตียงต่ำสุดได้ถึง ยี่สิบสาม เซนติเมตร ป้องกันอันตรายจากการพลัดตกเตียง และสะดวกในการขึ้นลงเตียง ใช้มอเตอร์ดีวอร์ดโอกิน ผลิตที่ประเทศเยอรมัน พร้อมไฟใต้เตียง ส่องสว่าง ลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุเวลากลางคืน โครงสร้างเตียงทำจากอลูมิเนียมไม้และลามิเนต ทำความสะอาดได้ง่าย และรับน้ำหนักได้ถึง สองร้อย กิโลกรัม พร้อมบริการหลังการขายดูแลลูกค้าด้วยใจเลยค่ะ